แนวรีได้ไงเนี่ยไปไปรีได้ไงมนมาโค้ยนี่มาโค้มาโคยมาใกล้ๆกูรีมาใกล้ๆกูีมาใกล้ๆมาโฟนั่นแหละไอ้ยามันโฟอ่ะไอ้ควายชิดสวยไปละเจ้ารีโคนี่นีตาดูตาดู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  រាំទៅមើលទៅរាំទៅរាំទៅតិចៗផាយតោមកដល់ទៅចូលទៅបាក់តិចៗមកបាក់តិចៗគេតែងតែអូយផ្កាយหัวใจចៅបងអបពីទេអបបបបបបអូយមិនគ្រប់តែខប៊ីតោ